สมาคมผู้ปกครองนักเรียนและครู โรงเรียนท่าบ่อ ขอเชิญร่วมงานวิ่ง APST ท่าบ่อมินิมาราธอนครั้งที่ สอง ระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร และ สิบจุดห้า กิโลเมตร ประเภทการแข่งขัน ระยะ ห้าจุดห้า กิโลเมตร ได้รับบิบ เสื้อ และเหรียญที่ระลึก ค่าสมัครเพียง สามร้อย บาท ระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตร ได้รับบิบ เสื้อ และเหรียญที่ระลึก ค่าสมัครเพียง สี่ร้อย บาท นักเรียนนักศึกษาอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาท วิ่งเข้าเส้นชัยได้รับเหรียญที่ระลึก นักวิ่ง วี ไอ พี สามารถลงสมัครได้ทุกประเภทการแข่งขัน ค่าสมัคร หนึ่งพัน บาท แต่รับบิบ เสื้อ และเหรียญที่ระลึก สนับสนุนงบประมาณให้กับสมาคมผู้ปกครองนักเรียนและครู โรงเรียนท่าบ่อ เพื่อสร้างโรงจอดรถจักรยานยนต์ให้กับนักเรียนโรงเรียนท่าบ่อ แข่งขันวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดสตาร์ท ณ ลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองท่าบ่อ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ครู chamaiporn thinsomran เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม หก และครูธวัชชัยคำทวี เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง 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 ศูนย์ แปด สมัครทางออนไลน์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สแกน คิว อาร์ Code เพื่อสมัคร มาวิ่งเพื่อสุขภาพไปกับงานวิ่ง APST ท่าบ่อมินิมาราธอน ครั้งที่ สอง อย่าลืม อย่าพลาด มาสมัครกันเยอะๆนะครับ